ให้เสียงพากย์จังไรโดย ช้องจำรอง CB และขออภัยกับคำหยาบด้วยนะครับครับพร้อมแล้วไปจบคลิปกันเลยไป
จังเลยฮะทำไมไม่อ่อนให้กูบ้างวะไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะเอา ไว้น้องนกกินหรือเปล่าเอามากูออกไปแล้ว เอาไม่เอาของหนูไปเนี่ย ดูนั่นสิหนูอยากลงไปเล่น หนูอยากลงไปปึ๊กลงไปเลย ยอมแล้วนะ หนูจะลงไปนอนแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ อย่าด้วย กูออกไม่ได้ ออกไงวะ ก็เขาบอกว่าไม่การจะเอาไปหามาแล้ว เราหนูกันเลย หนูกำลัง ว้าวปวดซื้อรถใบใหม่ว้า รถคันใหม่พ่อหนูหรือไอ้รถล้อไป เอา ไอ้เจ็บ มึงมานี่เลยไอ้น้องเวนกล้าขี่รถที่นอนกูเลยมาเนี่ย น้องหมาได้แล้วเดียเดียด้วยดูด้วยเดียเดีย
อยากเลียตรงนั้นตรงนั้นเลียไหมเลียอีกไหม เลียอีกหรือ ไม่อยากโดนดุแล้วอ่ะเลียก็ได้
น้องแกน่ารัก จมน้ำหน้ามึงไป เล่นกันสนุกจังเลยรู้สึกอะไร เปิดมาอัด กูรู้ทัน อะไรเนี่ย กูออกก็ได้ กูไม่โง่นะเว้ย โอ้ยหนูกลับไปหาคน ไปไงวะ ก็คิดกับ แม่จ๋าช่วยดูด้วย แม่จ๋าดูมาแล้ว เย้หนูทำแล้ว จากนี้นะคะ ผมก็ได้ทำการอีดัก เอ้ยวิ่งไปจากรอจะติดขวด ไม่เป็นเหี้ยอะไรแล้วกูจะลงทำไมวะ